รถกระบะมิตซูบิชิไทรทัน ซัมซุงกาเล็กซี่ สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ซูซูกิชุดเติมใหม่
ไม่มีมารยาท มีอย่างที่ไหนอะผู้หญิงเขาอุตส่าห์คุยกับมึงมึงยังจะอุตส่าห์หนีเขาไปอีก โอ้
คือแบบ มัน แบบว่า
กลัวเนอะ โอ้ นี่ เฮ้ย แต่อย่างไรก็ตาม มึง ก็ได้คุยกับก้ามปูเข้า <laughs> วิธีนี้ได้ผลจริงๆด้วยเว้ยกูนี่มัน สุดยอด <laughs> แต่ที่สำคัญที่สุด ตอนนี้ก็คือ มึง ต้องไปขอโทษเขา
ขอโทษเข้า หมายถึงพูดขอโทษเงี้ยเหรอ
ใช่
โอ้โหไม่ไหว
เฮ้ย ถ้ามึงไม่อยากพูด กูมีที่ที่ให้มึง ไม่ต้องพูด
หาอะไรเหรอ เอาแล้ว
เหลือเชื่อ รู้สึกว่าซีนนี้ในชีวิตของผมมันโคตรจะโรแมนติกเลยฮะ เห็นผมยิ้มไหม แล้วดูเธอสิ ยิ่งกว่าผมซะอีก <laughs> ฮ่าฮ่า ผมเริ่มรักห้องสมุดขึ้นมาแล้วสิ ว้าว ให้หวยเหรอ ไม่น่าจะให้หวย สวยแล้วกู ไหนอะเบอร์อะ
088 878 8888 ฉันว่าเทพชายไม่ต้องแล้วจ้าที่ให้เทพชายโทรไปจีบกามปูแทนฉันน่ะ
ไม่ทันแล้วว่ะ